ลงทุนนิยมวันนี้ค่ะจะชวนคุณผู้ชมมาดูอัตราส่วนทางการเงิน เจ็ด อัตราส่วนที่มีความสำคัญต่อการลงทุนนะคะ มาดูกันว่าแต่ละอัตราส่วนนั้นสูงหรือต่ำดีและบอกอะไรกับเราบ้าง โดยปกติแล้วนะคะนักลงทุนก็จะใช้อัตราส่วนทางการเงินเป็นตัวเลขในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะคะซึ่งอัตราส่วนทางการเงินนั้นก็มีข้อดีประมาณสักสามส่วนด้วยกันอย่างแรกเลยนะคะทำให้เราสามารถประเมินสุขภาพการเงินของบริษัทที่เรากำลังศึกษาได้อย่างที่สองค่ะคือใช้เปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมและอย่างที่สามก็คือดูว่าจริงๆแล้วอัตราส่วนนั้นสะท้อนความแข็งแกร่งของธุรกิจมากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับคู่แข่งนั่นเองค่ะมาไล่ดูเจ็ดอัตราส่วนทางการเงินเลยนะคะที่มีความสำคัญก่อนการตัดสินใจลงทุนค่ะอัตราส่วนแรกค่ะคืออัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเร็วหรือว่า quick ratio นะคะจำง่ายๆสำหรับอันนี้ก็คือยิ่งสูงยิ่งดีค่ะโดยอัตราส่วนนี้จะบอกนะคะว่าบริษัทนั้นสามารถนำสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องไปใช้ในการชำระหนี้ระยะสั้นได้หรือไม่โดยที่ไม่ต้องขายทรัพย์สินหรือว่ากู้เงินมาเพื่อชำระหนี้สินนั่นเองนะคะสูตรในการคำนวณก็คือเอาสินทรัพย์หมุนเวียนลบสินค้าคงเหลือแล้วก็หารด้วยหนี้สินหมุนเวียนค่ะตัวสินทรัพย์หมุนเวียนก็คือสินทรัพย์ที่เปลี่ยนเป็นเงินได้ในระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปีนะคะส่วนใหญ่ก็จะหมายถึงเงินสดหรือว่าเงินฝากเป็นต้นในฝากหนี้สินหมุนเวียนก็คือหนี้สินที่มีกำหนดระยะเวลาในการชำระหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่าถ้าเราคำนวณตัวอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเร็วแล้วเนี่ยออกมาเป็นตัวเลขเท่าไหร่จะหมายถึงอะไรบ้างในที่นี้เราจะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันส่วนแรกเลยนะคะถ้าเท่ากับหนึ่งแปลว่าบริษัทเนี่ยมีสินทรัพย์หมุนเวียนหลังหักสินค้าคงเหลือออกเท่ากับหนี้สินหมุนเวียนเป๊ะๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามากกว่าหนึ่งจะหมายความว่าบริษัทมีสภาพคล่องดีค่ะเพราะว่าเขาสามารถมีสินทรัพย์สภาพคล่องเนี่ยมากกว่าสัดส่วนของหนี้ระยะสั้นที่ต้องชำระคืนนั่นเองส่วนที่สามก็คือน้อยกว่าหนึ่งค่ะถ้าตัวเลขออกมาเป็นแบบนี้แสดงว่าบริษัทมีสภาพคล่องต่ำนะคะถึงบอกว่ายิ่งสูงยิ่งดีสำหรับอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเร็วนั่นเองค่ะแม้จะบอกว่าอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเร็วยิ่งสูงยิ่งดีนะคะเพราะว่าหมายถึงบริษัทสามารถที่จะรักษาสภาพคล่องได้สร้างเงินสดได้เร็วถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินก็ไม่ต้องกังวลใจแต่ว่าจริงๆแล้วสูงไปก็อาจจะไม่ดีนะคะเนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยอาจจะเก็บเงินสดเช่นเงินสดเงินฝากที่เป็นสภาพคล่องสูงๆไว้มากจนเกินไปแล้วก็ไม่นำไปขยายกิจการหรือว่าไปลงทุนในธุรกิจเพื่อต่อยอดความมั่งคั่งให้กับตัวธุรกิจนั่นเองซึ่ง นักลงทุนเองเวลาจะดูอัตราส่วนนี้ก็ต้องพิจารณาถึงความสมดุลด้วยนะคะ ว่าความต้องการของเงินสดในระยะสั้น เทียบกับการนำเงินสดก้อนนี้ไปลงทุนเพื่อการเติบโตระยะยาว สมดุลควรอยู่ที่ไหนค่ะเพราะว่าเงินสดหรือว่าเงินฝากเนี่ยให้ผลตอบแทนน้อยนิดนะคะ ดังนั้นถ้าเงินสดหรือเงินฝากมีมากๆนำไปลงทุนก็อาจจะต่อยอดธุรกิจแล้วสร้างกำไรให้ได้มากกว่าการฝากเงินนั่นเองค่ะไปดูอัตราส่วนที่สองกันเลยนะคะ อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือว่า ดี อี ratio นะคะ ตัวเลขนี้ยิ่งต่ำยิ่งดีค่ะ แทบจะเป็นตัวเลขเดียวเลยก็ว่าได้ที่ยิ่งต่ำยิ่งดีนะคะ อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนเนี่ยเป็นอัตราส่วนทางการเงินที่นักลงทุนนะคะใช้ในการวิเคราะห์ก่อนการลงทุนเสมอ เพราะกำลังบอกนะคะว่าบริษัทเนี่ยมีภาระหนี้สินมากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับส่วนของเจ้าของนั่นเองนะคะ แล้วก็จะทำให้รู้ถึงภาระหนี้สินของบริษัทด้วยว่ามีมากน้อยแค่ไหนอย่างไร สูตรในการคำนวณง่ายๆตามตัวเลยนะคะ เอาส่วนของหนี้สินหรือว่า debt ไว้ข้างบน แล้วก็หารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นหรือว่าตัว equity อยู่ด้านล่างนั่นเองค่ะ อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนถ้าสูงเนี่ยนะคะ ก็แปลว่าบริษัทเนี่ยก่อหนี้สูงค่ะ แล้วก็ดำเนินธุรกิจด้วยการพึ่งพาการกู้ยืมเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าอัตราหนี้ต่อทุนต่ำเนี่ยก็หมายความว่าเขาก่อหนี้ต่ำค่ะ ดำเนินธุรกิจด้วยการพึ่งพาการกู้ยืมเหมือนกัน แต่ว่าเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนถ้าอัตราหนี้สินต่อทุนเท่ากับศูนย์ก็หมายความว่าบริษัทไม่ได้ก่อหนี้ดำเนินธุรกิจด้วยการพึ่งพาเงินทุนของเจ้าของ หรือผลกำไรจากการดำเนินงานนั่นเองนะคะ ถึงบอกว่าจริงๆแล้วในมุมของผู้ลงทุนเวลาเราดู ดี อี ratio นะคะหนี้สินต่อทุนเนี่ยเราก็ไม่อยากให้บริษัทที่เราลงทุนมีหนี้เยอะๆ ยิ่งต่ำก็เลยยิ่งดีนั่นเองค่ะ ทีนี้ถามว่าต่ำแค่ไหนถึงดี ต้องบอกว่าไม่ได้มีตัวเลขตายตัวนะคะ เพราะว่าสัดส่วนของแต่ละอุตสาหกรรมนั้น การก่อหนี้ต่อทุนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันค่ะ แต่โดยค่าเฉลี่ยเนี่ยก็ควรอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่า แต่โดยทั่วไปถ้าต่ำกว่า หนึ่ง เท่าก็ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยนะคะ อย่างน้อยส่วนทุนเนี่ยก็มากกว่าส่วนหนี้ ตรงกันข้ามค่ะ ถ้าเกิดว่า ดี อี ratio เนี่ยมากกว่า สอง เท่า คือหนี้มากกว่าทุนถึง สอง เท่า อันนี้อาจจะเรียกว่ามีความเสี่ยงได้ แต่บางอุตสาหกรรมก็มีตัว ดี อี ratio ค่อนข้างสูงนะคะ เช่นธุรกิจการเงินที่มักจะสูงกว่าตัวเลข สอง เท่า เพราะว่าอาจจะมีการกู้ยืมเพื่อดำเนินธุรกิจเป็นต้น สิ่งที่ต้องตามกันก็คือ ดี อี ratio มีโอกาสติดลบได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนติดลบตรงนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าส่วนของผู้ถือหุ้นติดลบนั่นเอง พูดง่ายๆหนี้สินสูงกว่าสินทรัพย์ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอาจจะกลายเป็นสัญญาณเตือนภัยเล็กๆนะคะ ให้เราได้รู้ว่าบริษัทกำลังมีแรงจูงใจบางอย่างที่อาจจะยื่น ล้มละลายได้ ดังนั้น ดี อี ratio ยิ่งต่ำยิ่งดี แต่ถ้าติดลบไม่ดีค่ะ อัตราส่วนที่สามนะคะก็คืออัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนหรือว่าตัว working capital ratio ตัวเลขนี้ยิ่งสูงยิ่งดีเหมือนกันนะคะ คืออะไร คือการวัดมูลค่าสินทรัพย์หมุนเวียนของบริษัทเทียบกับตัวหนี้สินนะคะ เพื่อแสดงถึงสภาพคล่องแล้วก็ฐานะทางการเงินค่ะ ว่ามีความสามารถในการชำระหนี้ระยะสั้นด้วยสินทรัพย์ที่มีอยู่หรือเปล่า สูตรคำนวณก็คือเขาจะนำตัวสินทรัพย์หมุนเวียนที่มีสภาพคล่องเนี่ยนะคะ ตั้งเลยแล้วก็หารด้วยหนี้สินหมุนเวียน สินทรัพย์หมุนเวียนคืออะไร ก็มีทั้งเงินสด สินค้าคงคลังลูกหนี้แล้วก็เงินลงทุนระยะสั้นส่วนหนี้สินหมุนเวียนนะคะ ก็คือหนี้สินที่มีกำหนดเวลาในการชำระคืนภายใน หนึ่ง ปีค่ะ อย่างเช่นเงินเบิกเกินบัญชีเจ้าหนี้การค้าค่าใช้จ่ายค้างจ่ายเป็นต้น ทีนี้มากน้อยดีไม่ดีอย่างไร อัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนนะคะ ถ้าเท่ากับ หนึ่ง หรือมากกว่านั้น แปลว่าบริษัทเนี่ยมีสภาพคล่องที่ดีนะคะ สามารถชำระหนี้ได้สบายๆเลยค่ะ ก็คือมีสินทรัพย์หมุนเวียนมากกว่าหนี้สินหมุนเวียนนั่นเอง แต่ถ้าอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนน้อยกว่าหนึ่ง ก็อาจจะสะท้อนว่าบริษัทขาดสภาพคล่องนะคะ ต้องหาเงินทุนเพิ่มจากแหล่งอื่น หรือบางครั้งอาจจะต้องขายทรัพย์สินเพื่อไปชำระหนี้นั่นเองดังนั้นตัวอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีที่แสดงออกถึงตัวสภาพคล่องที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทีเดียวนะคะ เพื่อวัดว่าบริษัทมีสภาพคล่องทางการเงินมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ยังบ่งชี้ความสามารถในการชำระหนี้ระยะสั้นอีกด้วย ซึ่งก็แน่นอนละค่ะเกี่ยวข้องโดยตรงกับสุขภาพทางการเงินของบริษัท รวมถึงการดำเนินงานด้วยที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ไม่ใช่แค่นักลงทุนที่สนใจค่ะ บรรดาเจ้าหนี้ก็สนใจด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเขาจะได้ดูแล้วก็ตัดสินนะคะว่าอยากจะปล่อยกู้เพิ่มเติมให้กับบริษัทเหล่านั้นหรือไม่ เพราะว่าถ้ามีหนี้สูงแล้วเนี่ยก็มีความเสี่ยงมากนั่นเองนะคะ แต่นักลงทุนก็ควรสังเกตด้วยนะคะ ถ้าไปเห็นว่าอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยต่ำกว่าหนึ่งในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งอาจจะเกิดจากปัญหาชั่วคราวก็ได้ อย่างเช่นบริษัทเนี่ยต้องการกู้เงินมาลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้หนี้สินก็จะสูงขึ้นถูกไหมคะ แต่ถ้าเขาสามารถทำตามแผนได้ก็คือลงทุนแล้วสร้างยอดขายได้และมีกำไรได้ ท้ายที่สุดเนี่ยตัวส่วนของบริษัทเองก็อาจจะเติบโตได้ในระยะยาว ความเสี่ยงเรื่องของตัวเงินทุนหมุนเวียนระยะสั้นก็จะค่อยๆหมดไปนั่นเองค่ะ อัตราส่วนต่อมาคืออัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรสุทธิ พูดแบบนี้หลายคนแบบเอ๊ะคืออะไรนะคะ แต่ถ้าพูดชื่อย่อที่เราได้ยินกันตามหน้าข่าวน่าจะคุ้นเคยค่ะ นั่นคือ พี อี ratio นั่นเองนะคะ พี อี ratio เนี่ยนะคะจะว่ากันว่ายิ่งสูงยิ่งแพง ยิ่งต่ำยิ่งถูก แต่ในความเป็นจริงมีรายละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะ มาดูกันก่อนว่าตัว พี อี ratio คืออะไร พี อี ratio ก็คือเอา price หาร earning เลย เอาราคา หารตัวกำไรเลยนะคะ เป็นอัตราส่วนทางการเงินยอดฮิตทีเดียวค่ะ เพื่อจะนำมาวิเคราะห์พื้นฐานของบริษัทนะคะ แล้วก็เป็นการคำนวณจาก สอง ตัวเลขนะคะ คือราคาหุ้นที่เป็นราคาตลาดกับกำไรของหุ้นนั่นเองนะคะการนำราคาหุ้นมาเทียบกับความสามารถในการสร้างกำไรของบริษัทเนี่ยก็อาจจะมองได้ง่ายๆอย่างหนึ่งนะคะ ว่านักลงทุนกำลังยินยอมที่จะจ่ายเงินลงทุนเท่าไหร่ เพื่อแลกกับกำไร หนึ่ง บาท หรือว่าง่ายกว่านั้นก็คือเราจะต้องลงทุนกี่ปีถึงจะคุ้มทุนนะคะ เช่นถ้า พี อี ratio อยู่ที่ สิบห้า ก็แปลว่าเราต้องลงทุน สิบห้า ปีถึงจะคุ้มทุนสำหรับบริษัทนี้นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มันขึ้นอยู่กับ สอง ส่วนคือราคากับกำไร ดังนั้นเราต้องดู สอง ส่วนนี้ประกอบกันด้วย ทีนี้ส่วนในการคำนวณก็คือราคาต่อหุ้นตั้งเลยนะคะ แล้วก็หารกำไรสุทธิต่อหุ้น พี อี ratio สูงก็หมายความว่านักลงทุนยอมจ่ายแพงกว่าค่ะ เพื่อซื้อหุ้นตัวนั้นเมื่อเทียบกับหุ้นตัวอื่นที่มี ratio ที่ต่ำกว่านั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจึงได้ยินเสมอว่า พี อี ratio สูงๆก็คือหุ้นแพง พี อี ratio ต่ำๆก็คือหุ้นถูก อย่างที่บอกไว้นะคะว่า พี อี ratio สูงไม่ได้แปลว่าแพงเสมอไป เช่นเดียวกัน พี อี ratio ที่ต่ำๆก็อาจจะไม่ได้แปลว่าถูกนะคะยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมเห็นภาพมากขึ้น สมมติวันนี้เรากำลังลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง พี อี ratio อาจจะอยู่ที่ ยี่สิบ เท่านะคะ แต่ถ้าเรามองว่าเทคโนโลยีที่เขาลงทุนเช่น เอ ไอ กำลังมีโอกาสสร้างกำไรให้เขาในอนาคต ตัวส่วน earning หรือว่ากำไรก็มีโอกาสจะเพิ่มขึ้น ถ้าราคาไม่ได้ขยับไปไหน เท่ากับว่าอนาคตตัว พี อี ratio ก็จะค่อยๆลดลงมาสู่ระดับที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจึงเห็นบริษัทที่เป็นบริษัทเทคโนโลยีมี พี อี ที่ค่อนข้างสูงทีเดียวเมื่อเทียบกับตลาดโดยรวมตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเราเห็นบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทที่อาจจะทำกิจการที่ไม่ได้เติบโตมากนักในปัจจุบันอนาคตก็อาจจะไม่ค่อยสดใส แต่บังเอิญตัว พี อี ratio ของเขาค่อนข้างต่ำ ในทางใกล้เคียงกันค่ะ ถ้าตัว earning ของเขาเนี่ยนะคะ นอกจากไม่คงที่ในอนาคตแล้ว ถ้ามีโอกาสลดลงด้วย เท่ากับว่าส่วนหารลดลงเรื่อยๆ ถ้าราคายังคงเดิมก็แปลว่าในอนาคตหุ้นตัวนี้ก็อาจจะกลายเป็นหุ้นที่แพงได้ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเวลาลงทุนอาจจะมองจากตัวเลข พี อี ratio แล้วตัดสินเพียงลำพังคงไม่ได้ อาจจะต้องดูอนาคตแล้วก็การคาดการณ์กำไรของบริษัทประกอบกันไปด้วยค่ะ แต่ข้อจำกัดของ พี อี ratio ก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแม้จะเป็นอัตราส่วนยอดนิยม แต่การคาดการณ์กำไรในอนาคตก็เป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ง่ายนักนะคะ นักลงทุนอาจจะต้องกำหนดนะคะว่าเอ๊ะนิยามของกำไรมาจากไหน เอาตัวเลขปัจจุบันและอดีตมาคำนวณคาดการณ์อนาคตอย่างไร รวมถึงจะมีปัจจัยอะไรไหมที่ส่งผลต่อกำไรในอนาคตหรือเปล่านะคะ แล้วก็อาจจะมีบางอย่างที่ส่งผลต่อสัดส่วนของ พี อี ratio เช่นความผันผวนของราคาด้วยเช่นกัน เห็นไหมคะว่าทั้งส่วน E ส่วน P มีความไม่แน่นอนพอสมควรจึงทำให้ไม่ง่ายต่อการคำนวณค่ะ มาถึงอัตราส่วนต่อไปค่ะ ก็คือกำไรต่อหุ้นหรือว่า อี พี เอส Earning per share นั่นเองนะคะ ตัวเลขนี้ยิ่งสูงยิ่งดี ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ากำไรต่อหุ้นนะคะ ใครๆก็อยากได้กำไรต่อหุ้นสูงๆใช่ไหมคะ ตัว อี พี เอส เนี่ยสะท้อนอะไร เป็นอัตราส่วนทางการเงินที่ใช้วิเคราะห์เลยนะคะ ว่าบริษัทเนี่ยเขามีงบกำไรขาดทุนเป็นอย่างไร แล้วก็บอกด้วยว่าผลตอบแทนที่นักลงทุนจะได้รับเนี่ยคิดเป็นกี่บาท เมื่อเทียบกับการถือหนึ่งหุ้นของบริษัทนะคะ สูตรคำนวณก็คือเอากำไรสุทธิตั้ง แล้วก็หารด้วยจำนวนหุ้นของบริษัทที่ชำระแล้วค่ะ กำไรสุทธิคืออะไร กำไรสุทธิก็คือกำไรที่ได้จากการดำเนินงานของบริษัทหลังหักค่าใช้จ่ายต่างๆเรียบร้อยแล้ว รวมถึงหักดอกเบี้ย หักภาษีเงินได้แล้วด้วยนะคะ ขณะที่จำนวนหุ้นของบริษัทที่ชำระแล้วก็หมายถึงจำนวนหุ้นที่บริษัทเนี่ยออกจำหน่ายแล้วก็อยู่ในมือของผู้ถือหุ้นแล้ว ดังนั้นถ้าบริษัทต้องการเพิ่มทุนด้วยการเพิ่มจำนวนหุ้นที่บริษัทชำระแล้ว ก็จะทำให้กำไรต่อหุ้นเนี่ยมีค่าน้อยลงถูกไหมคะ เพราะว่าตัวส่วนหารก็คือจำนวนหุ้นนั้นเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้กำไรต่อหุ้นเนี่ยถ้ามากกว่าศูนย์ก็แปลว่าบริษัททำกำไรสุทธิหรือนักลงทุนได้รับผลตอบแทนจากการถือหนึ่งหุ้น ดังนั้นยิ่งกำไรต่อหุ้นมากก็ยิ่งดีถูกไหมคะในฐานะผู้ถือหุ้น แต่ว่าถ้ากำไรต่อหุ้นน้อยกว่าศูนย์ก็หมายความว่าบริษัทไม่สามารถทำกำไรสุทธิได้ อีกนัยหนึ่งก็คือบริษัทขาดทุนนั่นเองค่ะ ดังนั้นผู้ลงทุนก็จะขาดทุนจากการถือหุ้นหนึ่งหุ้นของบริษัทด้วย อย่างไรก็ตามทุก ratio ก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน เช่นเดียวกับตัว earning per share อี พี เอส นะคะ ข้อจำกัดก็เช่น ถ้าบริษัทเนี่ยเขาไปใช้กลยุทธ์หนึ่งอ่ะหลายคนอาจจะพอสังเกตเห็นได้บ้างตามข่าวนะคะ ก็คือเขาอาจจะซื้อหุ้นคืนค่ะ ซื้อหุ้นคืนก็เท่ากับไปลดจำนวนหุ้นที่ถือโดยนักลงทุน พอส่วนหารมันลดลงตัว earning per share กำไรต่อส่วนของหุ้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นทันทีถูกไหมคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยนะคะ เราจะเห็นตัว earning per share สูงขึ้น แต่มันไม่ได้มาจากกำไรที่เพิ่ม มันมาจากส่วนของตัวหุ้นที่มันลดลงนั่นเอง เช่นเดียวกันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายด้านบัญชีในการรายงานกำไรขาดทุน อาจจะส่งผลต่อกำไรต่อหุ้นได้ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเวลาเราดูตัวเลข อี พี เอส ก็ต้องดูรายละเอียดประกอบด้วยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ส่งผลอย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่า และอย่าลืมนะคะว่าตัวกำไรต่อหุ้นเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงราคาหุ้นด้วย ก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่าเอ๊ะแล้วตกลงตอนนี้ราคาหุ้นสูงเกินไป เหมาะสมหรือต่ำเกินไปนะคะท้ายที่สุดก็ต้องดูหลายเรโชประกอบกันน่าจะดีกว่าค่ะต่อมาอัตราส่วนที่หกนะคะอัตราส่วนผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นหรือว่า Return on Equity อาร์ โอ อี ค่ะตัวเลขนี้ยิ่งสูงยิ่งดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าหมายถึงความสามารถในการทำกำไรจากส่วนของผู้ถือหุ้นก็เป็นการวัดผลตอบแทนต่อส่วนของทุนนั่นแหละค่ะว่าให้ผลตอบแทนเฉลี่ยระดับไหนเรื่องนี้คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะไอดอลตำนานนักลงทุนของใครหลายคนเคยบอกไว้ว่าก่อนตัดสินใจซื้อหุ้นไปดูก่อนเลยว่าบริษัทนั้นเนี่ยมี อาร์ โอ อี สูงหรือเปล่าเพราะเชื่อว่าถ้า อาร์ โอ อี สูงก็แสดงว่าบริษัทมีความได้เปรียบในการแข่งขันในระยะยาวนะคะแล้วก็หมายถึงกำไรสุทธิที่มีการเติบโตอย่างสม่ำเสมอด้วยสูตรคำนวณก็คือเอากำไรสุทธิตั้งนะคะแล้วก็หารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นแล้วไปคูณหนึ่งร้อยค่ะอัตราส่วนนี้นะคะถ้ามากกว่าศูนย์ก็แปลว่าบริษัทเนี่ยสร้างผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นได้นั่นเท่ากับว่ายิ่งมากยิ่งดีนะคะเพราะว่าถ้ายิ่งสูงก็แปลว่าบริษัทเนี่ยทำกำไรดีมีโอกาสจ่ายเงินปันผลแล้วก็ราคาหุ้นมีโอกาสขยับขึ้นได้ต่อด้วยแต่ว่าถ้าตัว อาร์ โอ อี น้อยกว่าศูนย์นะคะก็อาจจะหมายถึงบริษัทนั้นขาดทุนขาดทุนปุ๊บก็ไม่สามารถสร้างผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นได้นั่นเองค่ะถ้านักลงทุนลองสังเกตนะคะบางครั้งเราก็จะเห็นตัวอัตราส่วนผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นหรือว่า อาร์ โอ อี เนี่ยอยู่ระดับที่ต่ำอาจจะเป็นศูนย์หรือว่าติดลบนะคะก็ต้องไปศึกษาให้ละเอียดด้วยแล้วก็ต้องดูด้วยนะคะว่าบริษัทมีความจำเป็นต้องเพิ่มทุนหรือเปล่าเนื่องจากว่าถ้าเพิ่มทุนแล้วเนี่ยอัตรากำไรขั้นต้นจะดีขึ้นแล้วก็ทำให้อัตราส่วนผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นก็คือ อาร์ โอ อี เนี่ยเพิ่มขึ้นได้หรือไม่นอกจากนี้นะคะถ้า อาร์ โอ อี ติดลบเนี่ยนะคะอาจจะมาจากบริษัทเนี่ยขาดทุนสุทธิหรือว่าส่วนของผู้ถือหุ้นติดลบได้ถ้าเป็นแบบนั้นจะไม่สามารถนำข้อมูลมาวิเคราะห์บริษัทได้นะคะแล้วก็ไม่สามารถเปรียบเทียบกับบริษัทที่มีอัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นหรือว่า อาร์ โอ อี ที่เป็นบวกได้ด้วยค่ะในทางตรงกันข้ามค่ะถ้าตัว อาร์ โอ อี สูงๆที่เรามองว่าดีมีผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นสูงก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปนะคะอย่างเช่นถ้าตัวเลขนั้นสูงจนเกินไปก็อาจจะสะท้อนว่าเอ๊ะบริษัทเนี่ยมีหนี้สินมากหรือเปล่านะหรือไม่ก็อาจจะมีตัวเลขของ อาร์ โอ อี ที่ไม่สม่ำเสมอในแต่ละปีหรือไม่เช่นสวิงระหว่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นแบบนั้นการขึ้นขึ้นลงลงของ อาร์ โอ อี ที่ต่างไปแต่ละปีก็อาจจะทำให้เราเองเนี่ยนะคะกังวลใจได้กับความผันผวนที่เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ และสิ่งที่ต้องโน้ตไว้เลยนะคะก็คือตัว อาร์ โอ อี เนี่ยไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับต่างอุตสาหกรรมนะคะถ้าเราลงทุนในอุตสาหกรรมไหนก็ควรจะเปรียบเทียบกับบริษัทในอุตสาหกรรมเดียวกันน่าจะดีกว่าค่ะเพราะว่าบริษัทแต่ละบริษัทแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะมีกำไรขั้นต้นมีโครงสร้างทางการเงินที่ไม่เหมือนกันรวมถึงถ้าเราเอาบริษัทที่ก่อตั้งมานานแข็งแกร่งแล้วไปเปรียบกับบริษัทที่เพิ่งจะเริ่มต้นทำธุรกิจแบบนี้ก็อาจจะไม่ค่อย work นะคะไม่ Apple to Apple สักเท่าไหร่นั่นเองค่ะอัตราส่วนสุดท้ายก็คืออัตรากำไรสุทธินะคะหรือว่า net profit margin ตัวเลขนี้ยิ่งสูงยิ่งดีนะคะ net profit margin เนี่ยก็เป็นตัวชี้วัดสุขภาพการเงินของบริษัทว่ามีความแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหนและเราในฐานะผู้ลงทุนก็ยังสามารถใช้เพื่อติดตามการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงของอัตรากำไรสุทธิได้ด้วยนะคะจะได้ประเมินว่าการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันมีประสิทธิภาพหรือเปล่ารวมถึงนำไปคาดการกำไรตามสัดส่วนของรายได้ที่สามารถทำได้ด้วยค่ะ สูตรคำนวณค่ะก็คือเอากำไรสุทธิตั้งหารด้วยรายได้แล้วก็ไปคูณหนึ่งร้อยนะคะถ้าอัตรากำไรสุทธิมากกว่าศูนย์ก็แปลว่าบริษัทเนี่ยมีความสามารถในการทำกำไรหรือว่ามีการบริหารจัดการต้นทุนที่ดีค่ะยิ่งสูงยิ่งดีมีความสามารถในการทำกำไรสูงแต่ถ้าอัตรากำไรสุทธิน้อยกว่าศูนย์นะคะก็แปลว่าบริษัทไม่มีความสามารถในการทำกำไรหรือมีการบริหารจัดการต้นทุนไม่ดีทำให้ขาดทุนนั่นเองนะคะโดยตัว net profit margin หรือว่าอัตรากำไรสุทธินะคะกำลังบอกเราว่าทุกๆยอดขายหนึ่งบาทสร้างกำไรให้กับบริษัทเท่าไหร่นั่นเองหลังจากหักค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งอัตรากำไรสุทธิที่สูงขึ้นก็เท่ากับว่าสามารถทำกำไรจากยอดขายในแต่ละบาทได้มากขึ้นนั่นเองแต่ว่าถ้าเราสนใจลงทุนในธุรกิจที่มีอัตรากำไรสุทธิหรือว่าตัว net profit margin ต่ำๆเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องดูด้วยว่าเขามีแนวโน้มที่จะปรับปรุงให้ตัวเลขนี้ดีขึ้นได้หรือเปล่านะคะถามว่าทำอย่างไรมันก็มีอยู่สองทางถูกไหมคะก็คือเพิ่มยอดขายหรือไม่ก็ลดรายจ่ายนั่นเองซึ่งถ้าทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปด้วยก็จะสร้างประสิทธิภาพให้กับองค์กรได้มากขึ้นด้วยค่ะแต่ว่าการเพิ่มยอดขายเนี่ยก็อาจจะทำให้มีต้นทุนที่สูงขึ้นค่าใช้จ่ายก็อาจจะสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะก็ต้องไปดูประสิทธิภาพของการดำเนินงานของบริษัทอีกทีหนึ่งด้วยค่ะ และนอกจากนั้นถ้าไปตัดค่าใช้จ่ายมากจนเกินไปอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้คนทำงานเก่งๆก็หาไม่ได้ง่ายนักก็อาจจะทำให้ขาดแรงงานฝีมือดีไปก็ได้หรือว่าถ้าไปลดต้นทุนด้วยการใช้วัสดุคุณภาพต่ำๆถ้าเป็นแบบนั้นเองก็อาจจะทำให้คุณภาพสินค้าลดลงยอดขายอาจจะได้รับผลกระทบนะคะดังนั้นสิ่งที่ดีก็คือควรจะดูวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพของแต่ละองค์กรในการสร้างกำไรสุทธิให้เพิ่มขึ้นด้วยเช่นใช้เรื่องของการประหยัดต่อขนาดหรือว่า economy of scale หรือไม่ก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการผลิตเป็นต้นนะคะกำไรจะได้ดีต่อเนื่องในระยะยาวด้วยค่ะและนั่นก็คือเจ็ดอัตราส่วนทางการเงินนะคะที่เราในฐานะผู้ลงทุนควรจะต้องรู้ค่ะแล้วก็นำไปศึกษาแล้วก็วิเคราะห์เพิ่มเติมได้ซึ่งจริงๆแล้วตัวเลขในงบการเงินเหล่านี้ ทั้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือว่าตลาดหลักทรัพย์ต่างประเทศเอง ก็มีให้เป็นการสาธารณะอยู่แล้วนะคะ เราสามารถ search ข้อมูลแล้วก็คิดอัตราส่วนได้เลยด้วยตัวเอง หรือว่าบางแห่งเขาก็คิดคำนวณมาให้แบบเบ็ดเสร็จแล้วด้วยเช่นเดียวกันทำการบ้านเพิ่มอีกนิดอาจจะทำให้เรามีหุ้นดีๆเข้าพอร์ตเพิ่มอีกหน่อยนะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะว่าทั้ง เจ็ด อัตราส่วนมีอะไรบ้าง อัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเร็วหรือว่า Quick Ratio นะคะ วัดความสามารถในการชำระหนี้ระยะสั้น โดยใช้สินทรัพย์สภาพคล่องสูง ยิ่งสูงยิ่งดีค่ะ อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือว่า ดี อี ratio วัดภาระหนี้สินนะคะว่ามีมากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับส่วนของเจ้าของอันนี้ยิ่งต่ำยิ่งดีนะคะ อัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนหรือ working capital ratio วัดมูลค่าสินทรัพย์หมุนเวียนเทียบกับหนี้สินนะคะ แสดงถึงสภาพคล่องแล้วก็ฐานะทางการเงิน ตัวนี้ยิ่งสูงยิ่งดีค่ะ อัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรสุทธิหรือว่า พี อี ratio นะคะ วัดความถูกแพงของหุ้น ถ้าสูงก็อาจจะตีว่าแพง แต่ต้องไปดูด้วยว่าอนาคตเขาจะเป็นอย่างไร ถ้าต่ำเนี่ยอาจจะตีเบื้องต้นว่าถูก และก็ต้องไปดูอนาคตต่อด้วยเช่นกันค่ะ กำไรต่อหุ้นนะคะ หรือว่า earning per share เป็นผลตอบแทนที่นักลงทุนจะได้รับว่าจะได้กี่บาทจากการถือ หนึ่ง หุ้นของบริษัท ตัวเลขนี้ยิ่งสูงยิ่งดี อัตราส่วนผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นหรือ อาร์ โอ อี นะคะ วัดความสามารถในการทำกำไรจากส่วนของผู้ถือหุ้นยิ่งสูงยิ่งดีเช่นกัน และสุดท้ายอัตรากำไรสุทธิหรือว่า net profit margin ค่ะ วัดสุขภาพทางการเงิน รวมถึงประเมินการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันด้วยว่ามีประสิทธิภาพหรือเปล่า ตัวเลขนี้ยิ่งสูงยิ่งดีค่ะ สรุปก็คือส่วนใหญ่ยิ่งสูงยิ่งดี ยกเว้น ดี อี ratio ยิ่งต่ำยิ่งดี ส่วน พี อี ratio ต้องดูอนาคตด้วยว่าเขาจะทำกำไรได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ อย่าลืมนำ เจ็ด ratio นี้ไปปรับใช้กับการตัดสินใจลงทุนครั้งต่อไปของคุณด้วยนะคะ